เรื่องนี้ฟังแล้วก็สะท้อนหัวใจ ถ้าแม่ไม่มีสมบัติเหลือ แล้วพวกเขาจะยังคิดถึงแม่ไหม กลางทุ่งนาอันเงียบสงบ มีบ้านไม้หลังเก่าหลังหนึ่งที่ใครผ่านไปผ่านมาก็รู้ว่าเป็นบ้านของแม่บุญมี หญิงชราที่ใช้ชีวิตเงียบงันมานานหลายปี เธอเคยมีครอบครัวใหญ่ เสียงหัวเราะของลูกๆ เคยก้องอยู่ในบ้านหลังนี้ แต่วันนี้เสียงเหล่านั้นมันหายไป เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านกับเสียงหายใจของคนแก่ที่เริ่มเหนื่อยล้า แม่บุญมีมีลูกทั้งหมด 3 คน 1. คือลูกชายคนโต ผู้ทะเยอทะยาน 2. ลูกสาวคนกลาง ผู้อ่อนหวานและยึดติด และ 3. ลูกสาวคนเล็ก ผู้เงียบขรึมแต่ใจมั่น ทั้ง 3 คนเติบโตและแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตในเมืองหลวงนานหลายปี มีเพียงเสียงโทรศัพท์ห่างๆ ที่ยังเชื่อมโยงพวกเขาไว้กับแม่ แม่บุญมีมีที่ดินทั้งหมด 60 ไร่ มีบ้าน มีเงินเก็บมากมาย แต่เธอยังไม่เคยคิดจะแบ่งมันให้ใคร เพราะยังมีคำถามในใจที่ยังไม่มีคำตอบ ถ้าแม่ไม่มีอะไรเหลือเลย จะยังมีใครคิดถึงแม่อยู่บ้างไหมเนี่ย วันหนึ่ง แม่บุญมีโทรหาลูกๆ กลับบ้านเถอะลูก แม่มีเรื่องอยากจะบอก ก่อนที่มันจะสายเกินไป ลูกทั้งสามเดินทางกลับบ้านมาด้วยใจที่หลากหลาย เมื่อทุกคนกลับมาถึง แม่บุญมีก็เพียงพูดเบาๆว่า ที่ผ่านมาแม่ป่วยหนัก เลยจำใจขายที่ดินทั้งหมด เอาเงินไปรักษาตัวเอง ตอนเนี้ยแม่ไม่เหลืออะไรแล้วนะลูก เพียงเท่านั้นแหละ ความเงียบก็ปกคลุมห้อง ก่อนเสียงของพี่ชายคนโต 1. ดังขึ้นมาอย่างเกรี้ยวกราด แม่ทำอะไรลงไปเนี่ย ไม่คิดจะปรึกษาลูกกันหน่อยเหรอ นี่ตั้ง 60 ไร่เลยนะ แม่ไม่มีสิทธิ์ขายเองแบบนี้นะ ลูกสาวคนรอง 2. เสริมด้วยน้ำเสียงที่ไม่ต่างกัน แม่คิดอะไรอยู่อ่ะ แล้วอนาคตของพวกเราล่ะ ที่หวังไว้ทั้งหมดอ่ะ มันก็พังเลยสิแม่ แม่บุญมีน้ำตาคลอ พูดเสียงสั่นกับลูกคนสุดท้อง แล้วหนูล่ะลูก 3. ในเมื่อแม่ไม่มีอะไรแล้ว แล้วหนูจะว่ายังไงอะลูก ลูกสาวคนเล็กจับมือแม่แน่น ยิ้มบางๆ แม่ไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้นะคะ แค่แม่ยังอยู่กับหนูก็พอแล้ว แม่บุญมียิ้มทั้งน้ำตา เหมือนได้คำตอบบางอย่างในใจบ้างแล้ว เธอสูดลมหายใจลึกๆ ถามลูกอีกครั้ง แล้วช่วงสุดท้ายของแม่ มีใครพอจะมาอยู่ดูแลแม่บ้างได้ไหม แม่ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วล่ะลูก 1 กับ 2เงียบ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็หลบสายตา ขอโทษนะครับแม่ บริษัทผมมันกำลังขยาย ลาออกตอนนี้มาดูแลแม่ไม่ได้จริงๆอ่ะ หนูก็เหมือนกันค่ะแม่ แฟนหนูอ่ะเขาไม่อยากให้หนูอยู่ห่างจากเขาอ่ะ แม่บุญมีพยักหน้าเบาๆ แล้วหันไปหาสาม แล้วหนูล่ะลูก สามตอบโดยไม่ต้องคิด หนูจะย้ายมาอยู่กับแม่นะคะ หนูอ่ะจะหางานแถวนี้ แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ 3 เดือนผ่านไป สามทำตามที่สัญญาทุกอย่าง เธอตื่นตั้งแต่เช้า หุงข้าว ซักผ้า พาแม่ไปหาหมอ ซื้อของที่แม่ชอบ ไม่มีบ่นสักคำ ไม่มีแววตาที่เหนื่อยล้า มีเพียงรอยยิ้มที่แม่บุญมีมองแล้วก็อบอุ่นในหัวใจ เช้าวันหนึ่ง แม่บุญมีนั่งเงียบ เหม่อลอย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดเบอร์โทรหาลูกชายคนโต แม่จะโทรมาทำไมเนี่ย ผมประชุมอยู่นะแม่ น้ำเสียงของหนึ่งลูกชายคนโต แทงใจหัวใจแม่ยิ่งกว่ามีด แม่ลองโทรหาลูกสาวคนกลาง โทรมาทำไมตอนนี้อะแม่ แม่รู้ไหมว่าหนูกำลังดูซีรีส์อยู่กับแฟนอยู่ อย่ารบกวนหนูได้ไหมเนี่ย แม่บุญมีก็วางสาย น้ำตาไหล สามเดินเข้ามา นั่งข้างๆ กุมมือแม่ แม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ แม่ถามกลับด้วยน้ำเสียงสะเทือนใจ สาม ลูก ทำไมหนูถึงไม่ทิ้งแม่ ไปเหมือนพวกพี่ๆเขาล่ะลูก สามส่ายหน้ากอดแม่แน่น หนูจะทิ้งแม่ได้ยังไงอะคะ แม่คือแม่ของหนูนะคะ แม่คือคนที่รักหนูที่สุด หนูก็จะรักแม่ที่สุดเหมือนกัน แม่บุญมีร้องไห้ แต่เป็นน้ำตาแห่งความสุข แม่พาสามขับรถไปที่กรมที่ดิน ที่นั่นแม่บุญมียื่นเอกสารฉบับหนึ่งให้ แม่อยากจะให้ที่ดิน 60 ไร่ทั้งหมดเนี่ยไว้กับหนูนะ รวมถึงเงินทุกบาทที่แม่มี หนูคือคนเดียวที่รักแม่ โดยไม่หวังสิ่งใด สามอึ้ง ถามด้วยเสียงสั่น แม่คะ นี่แม่ไม่ได้ป่วยเหรอคะ แม่ยิ้มบางๆ แม่แค่ป่วยในหัวใจ แม่อยากจะรู้ว่า ถ้าแม่ไม่มีอะไรเลย ยังจะมีใครรักแม่อยู่ไหม ข่าวนี้แพร่ไปถึงหูลูกทั้งสองคน พวกเขารีบกลับมาที่บ้านทันที แม่ทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ไม่รักลูกให้เท่ากันเลยหรือไง แม่บุญมีลุกขึ้นยืน มองตาลูกทั้งสองคนด้วยความเจ็บลึก แม่เลี้ยงพวกแกมาด้วยหัวใจ แต่สิ่งที่พวกแกสนใจไม่ใช่หัวใจของแม่เลย สิ่งที่พวกแกเสียใจอ่ะ ไม่ใช่เพราะแม่ไม่มีอะไร แต่เพราะแม่ไม่ให้กับพวกแกใช่ไหม แม่พูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาด ไปเถอะลูก แม่ไม่ขออะไรอีกแล้ว แม่ยกสมบัติให้คนที่รักแม่ ไม่ใช่คนที่รักผลประโยชน์ บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านของสามกับแม่บุญมี ทั้งสองคนดูแลซึ่งกันและกัน เสียงหัวเราะและรอยยิ้มกลับคืนมาอีกครั้งในเวลาต่อมา ส่วนหนึ่งกับสองลูกที่ไม่กตัญญูกับแม่ ก็ไม่เคยกลับบ้านมาอีกเลย ใครชอบคลิปนี้ฝากแชร์กันด้วยนะครับ